เบิ่ง วัตถุเด้อข้างซ้าย มาจักคัน
สามสี่คันนี่แหละครับ
ไอ้รถจักรยานยนต์แต่ละคนนี่ซ้อนสองมาแค่นั้นบ่มีซ้อนสามอยู่บ่ลูก
เขาขี่นำกันมา
เขาก็ขี่รถมานำกันบ่หรือจั่งใดที่
บ่ครับ เขาอยู่ในซอยครับ
อืม
เขาดักท่าครับ
อืม
เห็นบ่ตอนที่เขาโยนใส่ระเบิดใส่
บ่เห็นครับ
แต่ว่าน้องแต่ว่าเจ้ารู้สึกบ่ตอนที่เขาโดนน้องผู้ซ้อนโดน
บ่รู้ บ่รู้เลยครับว่าถูกน้องครับ
อืม
ผมก็ยังบ่รู้อยู่ ได้ยินแต่เสียง
ก็เลยมาหล่นอยู่นี่ซะบ่
ครับผม
ระยะทางสามกิโลพู้นเดะนั่งมานี่แม่นบ่
ผมบ่
ห่างห่างจากที่เกิดเหตุจักเมตรลูก ประมาณร้อยเมตรเนาะ
หกร้อยบ่ เขา เลาว่าหั้น
ซอยนั่นเด้
ห้าร้อยนะ เลาว่านะ
อืมจุดปากซอยที่เขาโยนระเบิดนั่นห่างจากที่เกิดเหตุประมาณจักเมตรก็ลูก
ประมาณจักร้อยเมตรนี่แหละครับ
ร้อยเมตรเนาะ
ครับผม โอเคครับ นะครับ มากับน้องผมครับ มันได้ มันโยนระเบิดมาครับ ระเบิดปิงปองอะนะครับ มันโยนใส่เลยครับ แล้วน้องผมมัน ตอนโดนมันไม่พูดอะไรเลยครับ มันมาตกแถวตรงนี้เลยครับ มันค่อยมาตกครับ
เสียชีวิตคาที่เลยหรือไง
ใช่ครับ ตอนนี้มันตกมันมันยังหายใจอยู่นะครับ
อืม
น้องใส่ถอดเสื้อครับผู้กำกับ รถ
เพิ่นออกจากบ้านมาจักโมงมาเที่ยวงาน
กัน ผมก็บ่แน่ใจคือกันครับ เพราะว่าตอนยังนั่งกินข้าวนำกันอยู่ อืม แล้วก็ออกมา ผมก็บ่ได้เบิ่งเวลาครับ เพราะว่าตอนนั้นนั่งกินข้าวก็ทั้งเอื้อย ทั้งผม แล้วก็ทั้งน้องเขา
ทราบข่าวว่าน้องเสียชีวิตจักโมงครับ
ผมเห็นไอ้คนโทรไปตอนตีหนึ่งครับ ตีหนึ่งหรือเที่ยงคืนครับ ผมก็บ่แน่ใจ
ตีหนึ่งรับแจ้งเหตุ
แล้วก็เอื้อยเพิ่นก็ปลุกผมขึ้นมา
อืม
ปลุกมาว่าไอ้นี่ ว่าไปเบิ่งน้อง ผมก็ขี่รถออกมา ก็มาเห็นสภาพนี้ล่ะครับ
รับแจ้งเหตุประมาณ ตีหนึ่งห้านาทีครับ
ครับ พ่อเลิกกันเนาะ
พ่อตาย
อืม
จังว่ารถส้นตายพ่อกับปากทางเข้าเฮือนคือกันนะ
บัดนี้มาอาศัยอยู่นำป้าบ่
บ่อาศัยอยู่น้ำพี่อ้ายน้ำเอื้อย
โอ้
นั่นแหละนั่นแหละ ตัดเลยไหมลูก
ไปสามารถติดต่อตัวได้บ่ ฮัลโหล